สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีตอนเช้านะคะ ไม่เช้าเท่าไหร่ 7 โมงแล้ว วันนี้นะคะ อยู่ที่สวนยางมากรีดยาง กรีดเพิ่งเสร็จ มานี่ตี 5นะคะ นอนลืมตื่น เฝ้ามอมาสลีดึกโพดนะคะ ก็เลยนอนลืมตื่น แต่สิ่งยังมีแล้วอยู่ พามาเบิ่งบรรยากาศค่ะ สวนมัน สวนมัน สถานีต่อไปของเราก็คือใส่ปุ๋ยมันนะคะ วันนี้จะมาใส่ปุ๋ยมันแล้ว ไม่รู้กี่วันถึงจะเสร็จนะคะ ปุ๋ย 6 กระสอบของเรา ปุ๋ย 6 กระสอบนี่คือเอาข้าว 25 กระสอบนะคะ ไปแลกมา คือวันนั้นเอาข้าวไปขายนะคะ ข้าวเปลือกนะ 25 กระสอบ ได้ปุ๋ย 7 กระสอบเนาะ ใส่ข้าวไป 1 กระสอบนะคะ ใส่มัน เอามาใส่มันนี่ 5 กระสอบก่อน 5 กระสอบพอไหม โน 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 บ่พอเด้ สวนนี้ก็ไม่พอนะคะ 5 กระสอบ 6 กระสอบเนี่ย หลังจากใส่ 6 กระสอบนี้เสร็จจะไปรูดนะคะ ทีนี้จะใช้เครดิตของบัตรเกษตรนะคะ ของธกส.หนี้นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเป็นหนี้ที่เราสามารถเอาไปรูดปุ๋ยกับร้านค้านะคะ ร้านค้าขายปุ๋ยร้านอะไรแบบนี้ค่ะ คือจะรูดช้าดอกจะได้น้อยในปีหน้า คือถ้าเรารูดนะคะ รูดปุ๋ย รูดได้หลายอย่างนะคะ ในวงเงินที่เขากำหนดให้ในบัตรของเรา แต่ว่าก็คือเงินหนี้นั่นแหละค่ะ ปีหน้าเราก็ต้องคืน ก็เลยจะมาใส่นะคะ หาคนมาใส่ด้วยไม่ได้เลย ไทยก็ไม่ว่างนะคะ เดี๋ยวมาใส่ 2 เท่ากับตาสิงก่อน คือถ้าใส่ช้านะคะปีที่แล้วนี่ปุ๋ยค้างโคก คือมาใส่แล้วฝนหมดพอดีนะคะ ปุ๋ยก็เลยไม่ละลาย ยังเป็นเม็ดยังเป็นอะไรอยู่เลย ปีนี้น่าจะทันอยู่ เพราะว่าอันนี้คือเดือนสิงหานะคะ เดือนกันยาเกือบทั้งเดือนนี่ฝนน่าจะเยอะอยู่ จะรีบมาใส่นะคะ จะรีบมาใส่ คือเยอะอยู่นะคะ ฝั่งโน้นอีก ฝั่งภูเหล็กไฟอีก ใส่ปุ๋ยมัน คือปีหนึ่งนะคะ แม่แหลมใช้ปุ๋ยใส่มันนี่น่าจะประมาณ 20 กระสอบ 15 กระสอบคือต่ำสุด 15 กระสอบนี่คือตามงบนะคะ ถ้าพอจริงๆก็20 กระสอบ ฝั่งโน้นด้วยนะคะ ฝั่งภูเหล็กไฟด้วย ฝั่งนี้ด้วย แต่ก่อนนี้จะใช้เยอะกว่านี้อีก เพราะว่าเราทำที่ตรงตีนเขา ที่ตรงตีนเขาแล้วปลูกมันนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยด้วย แต่ว่าต่อมาต่อมานะคะ ภาระกำลังหมด เป็นป่าไปหมดแล้วนะคะ เขาจะมายึดละ เขาจะมายึดที่ของเราที่เป็นป่าเลยนะคะ ถ้าเราไม่ทำ ถ้าเราไม่ปลูกนะคะ ไม่ทำกินไม่อะไร เขาก็จะยึดนะคะ ถ้าปล่อยให้เป็นป่ารก ต้นไม้ใหญ่แบบนี้ มันไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ร่างกายอายุเยอะละ นี่นะคะ บรรยากาศตอนเช้า เดี๋ยวกลับนะคะ เดี๋ยวจะพาแว้นกลับบ้านนะคะ วันนี้ สวนมันนะคะ จ้างเขา ฉีดยาฆ่าหญ้าเรียบร้อยแล้วละแปลนอืดเตือดแล้วนะคะ ตรงนี้นะ ตรงโน้นนี่ยังไม่แปลนอยู่ในร่องมันนี่ยังมีอยู่ แต่จะมาใส่ฝั่งนี้ก่อนค่ะใส่ปุ๋ยเดี๋ยวจะมารีบใส่ เดี๋ยวพาแว้นกลับนะคะ พาซ้อนมอเตอร์ไซค์กลับกันไปค่ะ กลับได้แล้วค่ะ นี่มาดูน้ำยาง ออกหลายบอมือนี่ หอตะกีด หอกะกีดนะคะ ยังไม่ทันออดหลายปะลือ มาสายนะคะมือนี้ตี 5พุ่นได้มา ก็ละกีดได้มาตี 4กีดได้ตี 5เดี๋ยวกลับก่อนค่ะ กลับไปกินข้าวก็วันนี้นะคะ จะมาประจำการอยู่สวนยางนี่แหละ จะมาใส่ปุ๋ยมัน ไปค่ะแว้นนะคะแว้น ติงลี่ไม่ได้มาด้วยนะคะ ติงลี่นี่ ผูกไว้อยู่ที่บ้าน ท้องใหญ่แล้วติงลี่แม่มารใกล้จะคลอดแล้ว กระโดดขึ้นรถไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้
ได้นะมันตัวอย่าง
นี่นะคะ ระหว่างทางกลับบ้าน สองข้างทาง คือวิวทิวทัศน์นะคะ จะแปลกกว่าเดิมก็คือมันนะคะ มันแล้วก็ยาง ฝั่งนี้มันเขาสวยมาก เขาใส่ปุ๋ยแล้วนะคะนี่ยางเขาก็สวย ทั้งสองฝั่ง บรรยากาศเช้าๆนะคะ วันนี้มีหมอกหนา ขนาด7 โมงแล้วนะคะนี่ยังหนาอยู่เลย ไกลนะคะ ประมาณกิโลกว่าๆเลยแหละ ทางเมื่อบานนะคะ เอาแห้งเร็วเถอะ สิเลือบอะ อย่ากินอุกระปูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะเขาเจ้าบ้านยาหลายนะคะ แถวเฮอนานะมีกากิน โอ้ยแกเซอร์กีดเลยพุ่นนะ <coughs> ปูนะคะ ปูนาเหล่านี้คือเดี๋ยวนี้นะคะ แม้แต่หอยเชอรี่ก็ไม่กล้ากินได้ เขาหว่านยาฆ่าหญ้านะคะฆ่าหญ้าในนา เห็นเจสบอกว่านะคะ ที่นาเจสนี่ แต่เจสไม่ได้หว่านนะ น่าจะเป็นนาข้างๆนะคะ ที่เขาหว่าน ที่นาเขานี่ปูนะคะ ปูนานี่ ตีนปูนะคะ หล่นหมดเลย
สองลาม
ฮะ อ๋อมาโก้ อ๋อแม่นาดีเอามาแต่มองนี้ละมั้งเอ็ดคลิปมื้อนั้นนะ มาเบิ่งแม่พี่น้องมาก่อนนั่นนะ เออเดี๋ยวยังเรามาเอ็ดคลิปก่อน นี่นะคะหมอก
โอ้ยเย็นเลยต้องเอาหลาย
อันนี้คือ งอนด้นตะสิงโอ้ยแมงมุมยังเลยได้ค่ะ ยังต้นเขาล่ะ คุณนะ แมงมุมตะด่าง ต้องรีบมาใส่ปุ๋ยมันนะคะนี่ เดี๋ยวจะค้างโคกอีก โอ้ตัดแล้วนี่ ฝั่งนี้คือภูผาเอะนะคะนี่ในภูผาเอก นี่คือข้าวนะคะนี่เขาตัดนะคะนี่ อันนี้คือข้าวกอขอนะคะข้าวกอขอ6ส่วนมากนะคะที่ตัดนี่จะเป็นข้าวหยอด อันนี้คือ เสื้อแหวนแล้ว ใกล้จะท้องแล้วนะคะข้าวนี้ วันนี้พาแว้นนะคะถ้าใครดู ก็จะตาลาย ตาลาย อ๋อของยายเวิร์นตรึมนะคะยายเวิร์นเสิร์ฟปุ๋ยนะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วล่ะ อันนี้คือทางขึ้นวัด ผาเอกจะแยกตรงนี้นะคะ เลยวัดนี้มาก็จะมาแยกตรงนี้ มอเตอร์ไซค์ใครมาคือหลายแท้ เขาน่าจะมาวัด หรือเปล่า วัดนะคะ
อ๋อแปดเตอร์
ยาคูแล้วกวาด แข็งแรงเลยเรานะ นี่ค่ะยายนะคะยายอุ่น ยายอุ่นก็จะมาวัดเกือบทุกวันนะคะ นะคะ ฮอดบ้านแล้ว
เป็น มา
ฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วบ่ทันรถตลาด
หรืออะไร
ฮะ ซื้อเผยอยู่บ่โอ้เฮาได้แนวกินอยู่กระปูเฮาก็ยังไม่ซื้อ นี่นะคะมาถึงบ้านนะคะรั้วใหม่ จะลองเอาหน้าก่อนบ่
ไปแม่พ่อเบ็ด
เดี๋ยว นี่นะคะถึงเรียบร้อยแล้วนะคะบ้านแม่แหลมมีรั้วแล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะที่นี่นี่แหละค่ะบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ